พี่น้อง มาขอโชคขอลาภนำนางอุทัยเทวีเด้อจ้า ทาแป้งให้แล้วขาวออกลอกอยู่ ออกคือบ่ออกเนาะ ออกออกออกเพิ่นว่า เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่จ้า เห็นบ่ ยายทิพย์เห็นแต่แป้ง พี่น้องเห็นเลขตัวใดเนาะ เบิ่งแหน่จ้า แต่เก่าเพิ่นว่าฮ้องออกออกจั่งซี้หมานหมานเด้พี่น้อง ออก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 พะนะเพิ่นว่า ออกบ่ ยายทิพย์พาขอโชคเด้อ บ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นเด้อจ้า จ้าทุกคน ออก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  ออกบ่ ออกบ่จ้า เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่จ้า โอ้ย เหี่ยวใส่มือยายทิพย์เด้อเพีย โชค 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 ตาดีดี ดูนะคะ ตาดีก็จะเห็น เบิ่งเอาเด้อจ้า ผู้ใดอยากเห็นตัวใดก็เบิ่งเอา ดูเอานะคะ โชคใครโชคมัน เหี่ยวใส่มือยายทิพย์ละจ้า เพิ่นฮ้องออกออกอยู่ ออกบ่ออก ออกบ่ออก ออกจ้า ไปแล้วค่ะ